ตามแนวชายแดนไทยของเรากันก่อนนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ของกองทัพภาคที่ 2 นั้น ก็มีรายงานเพิ่มเติมและก็สถานการณ์เพิ่มเติมออกมาแล้ว เรียกว่าเขมรยังไม่หยุดนะครับยังหวังที่จะยึดภูมะเขือครับยิงจากเนิน 281 ใส่พื้นที่ภูมะเขือของไทยเราครับพร้อมกับยังมีการส่งโดรนขนาดใหญ่บินจากภูมะเขือเนี่ยลากยาวไปจนถึงผามออีแดงหวังที่จะตรวจดูฝ่ายไทยเราครับและก็ยังยิงปืนใหญ่เนี่ยใส่ผามออีแดงบวกกับห้วยตามาเรียซึ่งฝ่ายไทยเราเองก็ยิงปืนใหญ่สู้เหมือนกันพร้อมกับตัดเส้นทางลำเลียงกำลังออกไปเป็นที่เรียบร้อยโดยรายงานนี้ครับก็มาจากกองทัพภาคที่ 2 เองครับที่ได้มาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดนะครับในช่วงเช้าของวันนี้เนี่ยบริเวณผามอยแดงครับห้วยตามาเรียฝ่ายกัมพูชาเนี่ยได้ยิงอาวุธปืนใหญ่จากเนิน 281 เข้าสู่พื้นที่ภูมะเขือซึ่งเราเองก็ยังสามารถตรวจพบรถบรรทุกอีก 2 คันครับขับเคลื่อนจากบ้านโกมุยรวมถึงยังมีการยิงปืนใหญ่และก็จรวด BM-21 เข้ามาในพื้นที่ฝ่ายไทยเราเนี่ยหลายระลอกเลยนะครับกระสุนบางส่วนก็ตกอยู่ในพื้นที่บ้านภูมิสรอนขณะที่ฝ่ายไทยเราครับก็ใช้อาวุธปืนใหญ่และก็ปืนคอเนี่ยยิงตอบโต้บริเวณผามอยแดงไปเช่นเดียวกันพื้นที่ช่องคันม้าเราก็สามารถทำลายเส้นทางลำเลียงกำลังยุทโธปกรณ์และกำลังพลของฝ่ายกัมพูชาได้สำเร็จกับจุดนี้ก็เรียกว่าหลายพื้นที่ครับยังคงดุเดือดร้อนแรงนะทางในพื้นที่ภูมะเขือช่องโดนเอาพลานยาวพลานหิน8ก้อนไทยเราก็เพิ่งได้จะตรวจพบโดรนขนาดใหญ่ของเขมรครับบินจากภูมะเขือลากยาวไปยังผามอยแดงเพื่อที่จะดูสภาพพื้นที่ของฝ่ายไทยเราน่าจะมีการวางแผนยึดคืนพื้นที่อะไรสักอย่างหนึ่งกับเขมรเลยครับเพราะว่ามันก็ดูเหมือนจะมีแนวโน้มที่ใกล้จะมีการหยุดยิงเกิดขึ้นแล้วก็ไม่แปลกใจที่เขมรนั้นจะมีการวางแผนและก็ตรวจภูมิประเทศครับว่าจะบุกตรงไหนจะขึ้นตรงไหนจุดอ่อนอยู่ตรงไหนเขมรก็ไม่ได้โง่นะครับมันก็มีการบินตรวจการอยู่เรื่อยๆอีกจุดหนึ่งครับที่ยังดุเดือดไม่แพ้กันก็คือเนิน350ถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะสถาปนาที่มั่นแบบตึงกำลังเต็มพื้นที่แล้วก็ตามแต่ฝั่งเขมรครับยังมีการยิง BM-21 นั้นเข้าในพื้นที่ตาควายอยู่ทำให้ล่าสุดครับฝั่งไทยเราเนี่ยได้รับบาดเจ็บ1นายแล้วบวกกับเขมรก็ยังมีการบินโดรนครับหลายครั้งแถวเนิน350ด้วยอันนี้ก็เป็นหนึ่งจุดที่เราสามารถตึงกำลังและก็สถาปนาที่มั่นสำเร็จแล้วแต่ยังไว้วางใจเขมรไม่ได้เนื่องจากมันยังไม่หยุดยิงนะครับเขมรจะยิงมาเมื่อไหร่ก็ได้อันนี้แหละที่เราต้องเฝ้าระวังกันเป็นอย่างดีบวกกับอีกรายงานหนึ่งนะครับก็มีการตรวจพบรถถังเขมร4คันมีการยิงปืนใหญ่ควบคุมพื้นที่รอบภูผีเลยครับซึ่งเป็นฐานยิงหลักของเขมรนะแล้วไทยเราครับก็ยิงทำลายเป้าหมายได้หลายจุดกับจุดนี้ซึ่งก็ยังตรวจพบฐานที่มั่นครับที่เป็นภัยคุกคามต่อไทยเราก็จัดการแบบเบ็ดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยส่วนอีกจุดหนึ่งนะครับที่เขมรยังต่อแย่ไม่เลิกขณะเรายึดพื้นที่แบบ 100% แล้วกับช่องอันมะรายงานเพิ่มเติมออกมาครับก็คือฝ่ายกัมพูชานั้นเนี่ยได้มีการเปิดฉากยิงเข้ามาในพื้นที่ฝั่งเรานะครับเราก็เลยจึงจำเป็นต้องใช้อาวุธยิงใส่เป้าหมายกำลังกัมพูชาครับที่มีกองกำลังพลอยู่ประมาณ30นายบริเวณทิศใต้ของช่องอันม้าขนาดมีเพียงแค่30คนนะก็ยังจะมีตอดเล็กตอดน้อยในช่องอันม้าเนี่ยเรามีทุกอย่างครับรถถังมีเป็นขบวนเลยบวกกับจำนวนทหารราบของเราเนี่ยถ้าเกิดเขมรมี30คนเราก็น่าจะมากกว่าประมาณ 3-4 เท่าเลย แล้วแบบนี้ยังจะมายิงต่อเล็กต่อน้อยใส่เราอีก ก็มีภาพออกมาครับคือมาต่อใส่เราตั้งแต่ช่วงเช้าเลยกับกระสุนปืนคอที่ยังไม่ยอมง่ายๆครับขนาดถอยไปแนวต้านที่2เนี่ยถึง10 กิโลแล้วก็ตาม แต่ก็ยังมีฐานเล็กฐานน้อยเลยครับที่ยังมีกำลังพลอยู่ประมาณ30 นาย แต่ว่าเราเนี่ยถล่มน่าจะแตกไปแล้วหรือเปล่า เพราะว่ายังไม่มีตอบโต้กลับมาณตอนนี้ ซึ่งทางกองทัพภาคที่2ครับก็มีการเตือนเหมือนกันว่า ถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้ แต่ก็ยังมีการสู้รบกันอยู่นะครับเขมรก็ยังล็อกเป้าไม่เลิกเหมือนกัน ก็ต้องยึดหลักก่อนนะครับห้ามถ่ายภาพอาวุธเคลื่อนย้าย และก็งดไลฟ์สดที่จะเป็นการเอาไปวิเคราะห์ต่อของเขมรเอง นี่ก็เป็นการอัปเดตครับของกองทัพภาคที่2นะครับส่วนกองทัพภาคที่1เนี่ยยังคงไม่มีอัปเดตออกมาแต่สถานการณ์ก็ยังดุเดือดเหมือนเดิมเขมรก็ยิงมาเราก็ยิงโต้กลับเหมือนกัน โดยก็มีภาพปรากฏการณ์ความเสียหายออกมากับกองทัพภาคที่1ครับตั้งแต่สู้รบกันวันที่8ถึงวันที่23ธันวาคมเลย ซึ่งจุดที่เขมรระดมยิงมาอย่างหนักเนี่ยก็เป็นอำเภอโคกสูงนะครับที่ได้รับความเสียหายทั้งหมด34แห่งครับอำเภอตาพระยาเนี่ย17แห่งอรัญญประเทศก็มีประปรายครับคลองหาดก็มีป่าปลาย ซึ่งเฉพาะพื้นที่เกษตรที่เราเสียหายไปนะครับก็เป็น 5,893 ไร่ โดยสิ่งที่เขมรทำมากับกองทัพภาคที่1ครับยิงมาใส่พื้นที่พลเรือนของไทยเราเนี่ย51 พื้นที่โอ้โหเยอะมากนะครับก็ไม่แปลกใจที่กองทัพภาคที่1จัดหนักจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นทำลายคลังอาวุธกระสุนต่างๆถึงแม้ว่าคลังอาวุธส่วนใหญ่ของเขมรจะอยู่ในปอยเปตแล้วมันเป็นการยากแต่เราเนี่ยก็ไม่รีรอครับยังจัดหนักจัดเต็มอยู่เสมอเดี๋ยวในช่วงเย็นครับกองทัพภาคที่1นั้นก็จะรายงานสถานการณ์ความคืบหน้าให้ทราบโดยทั่วกันเอาละมาตามต่อกันอีกเรื่องราวหนึ่งครับมาพูดถึงเรื่องการเจรจาทางการทูตกันบ้างที่รายงานออกมาเพิ่มเติมล่าสุดนั้นเขมรครับขอประชุม GBC ที่ประเทศมาเลเซียขอย้ายนะครับเพราะปกติเนี่ยจะประชุมที่ไทยเราแต่ขณะที่ไทยเราเนี่ยก็ยังยืนยันกลับไปครับตอกหน้าเลยว่าการประชุม GBC นั้นเนี่ยมันต้องประชุมที่ฝั่งไทยเราเท่านั้นก็คือเน้นย้ำกลไกทวิภาคีครับเอาไปแค่2ชาติคือมาเลเซียไม่เกี่ยวถึงแม้จะบอกว่ามาเลเซียเป็นกลางอันวาเป็นกลางเนี่ยแต่ก็เดินตัวเอียงมาเลยโดยก็เป็นสถานการณ์ที่รายงานออกมาแบบล่าสุดนะครับฝ่ายเลขานุการคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือว่า GBC นั้นเนี่ยของกัมพูชาครับได้มีการทำหนังสือแจ้งความประสงค์นะอยากให้จัดประชุม GBC ที่ประเทศมาเลเซียแต่ขณะที่ฝ่ายเราเนี่ยก็ทำหนังสือปฏิเสธตอบกลับไปเหมือนกันครับโดยยืนยันให้มาประชุมกันที่อำเภอบ้านแหลมจังหวัดจันทบุรีเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาแบบทวิภาคีครับและก็ไม่ประชุมในประเทศที่3โดยเด็ดขาดอันนี้เราเคยมีมาแล้วครับคือพอไปประชุมที่มาเลเซียปั๊บกลายเป็นว่าเขมรนั้นสนิทสนมกันเหลือเกินกับอันวามาเลเซียซึ่งการประชุมอาเซียนที่ผ่านมาเนี่ยก็มีมติออกมาแล้วว่าให้ทั้ง2ประเทศนั้นพูดคุยกันผ่านทวิภาคีเท่านั้นครับคือคุยกันแค่2ประเทศประเทศอื่นไม่เกี่ยวซึ่งล่าสุดทางการฟิลิปปินส์ได้ออกมาเคลื่อนไหวเหมือนกันนะครับเกี่ยวกับการที่เขาเนี่ยจะเป็นประธานอาเซียนในปี 2026 อันวาจะหมดแล้วนะครับคือหมดปีนี้ก็ไม่แปลกใจที่เขมรนั้นอยากจะประชุมที่มาเลเซียเหลือเกินเพราะว่าถ้าเกิดสถานการณ์มันยืดเยื้อต่อไปเนี่ยแล้วอันวาก็หมดอายุไปไม่ได้เป็นตัวกลางในการเจรจาก็จะทำให้เขมรเนี่ยเพลียงพล้ำเลยก็ได้เนื่องจากฟิลิปปินส์เอนเอียงมาฝั่งเรามากกว่านะครับซึ่งกระทรวงการต่างประเทศฟิลิปปินส์ก็บอกนะครับว่าพร้อมที่จะรับบทบาทเป็นผู้ประสานงานและก็ไกล่เกลี่ยระหว่างกัมพูชากับไทยหากว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยตัดสินใจที่จะใช้ประโยชน์จากบทบาทของประธานอาเซียนเมื่อเขารับตำแหน่งในเดือนมกราคมปี 2569 แต่ผมว่ามันน่าจะไม่มียืดยาวขนาดนั้นนะครับแต่อีกหนึ่งรายงานครับเขมรบอกว่าอยากได้สันติภาพแต่โจมตีไทยเราไม่เลิกกับสงครามข่าวสารก็คือล่าสุดมาลีโสเจตาครับยังคงมีความเรียกร้องให้ประชาคมระหว่างประเทศนั้นเนี่ยประณามการกระทำอันโหดของไทยเราอย่างรุนแรงเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่มาลีบอกมาซึ่งเป็นการละเมิดอธิปไตยของกัมพูชาเป็นวันที่ 17 ติดต่อกันก็บอกว่าเราเนี่ยใช้อาวุธหนักทุกประเภทที่มีอำนาจทำลายล้างสูงครับรวมถึงเครื่องบินขับไล่ F-16 เครื่องยิงจรวด DDI-2 และก็โดรนแก๊สพิษเนี่ยแก๊สพิษผมไม่ชอบมากเลยคือพูดมาได้ยังไงว่ามีแก๊สพิษแล้วก็บอกว่าส่งกำลังทหารจำนวนมากเนี่ยไปรุกรานดินแดนกัมพูชาและก็ยังเพิ่มเติมบอกมาครับบอกว่าจนถึงขนาดนี้กองทัพและก็ตำรวจกัมพูชาเนี่ยยังคงยืนหยัดอย่างแข็งแกร่งเพื่อต่อสู้อย่างดุเดือดกับผู้รุกรานในทุกแนวรบอันนี้เป็นสิ่งที่มาลีโสริตาพูดออกมานะครับจริงๆก็พูดยาวกว่านี้แหละแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการใส่ร้ายไทยเราแต่ผมอยากหยิบยกอันนึงพอเราใช้ F16 พอเราใช้ DDI-2 ครับกลายว่าเขมรร้องทันทีเลยนะเพราะเป็นอาวุธประเภทหนักจริงๆนะครับแล้วก็มีความแม่นยำสูงมากๆล็อกพิกัดตรงไหนลงตรงนั้นไม่เหมือนกับ BM21 ที่ยิงมั่วซั่วเหลือเกินแต่ว่าไม่ได้มีการบอกเลยว่าตัวเองเนี่ยมี BM ครับยิงเข้าพื้นที่บริเวณไทยเราเนี่ยโดยเฉพาะกองทัพภาคที่1 51 จุดแล้วสร้างความเสียหายมากกว่า 5,000 ไร่อันนั้นดูไม่ร้ายแรงกว่ามากๆเลยหรือเปล่านะครับสำหรับมาเลโสจิตาเองอันนี้ก็เป็นคำแก้ตัวและก็อยากจะประณามไทยเราแต่ทั่วโลกไม่สนใจเท่าไหร่คุณผู้ชมท่านใดสนใจความบันเทิงไร้ขีดจำกัดแบบครบวงจรครับที่รวบรวมแอปสตรีมมิ่งชื่อดังโดยเริ่มต้นเพียง49ประหยัดมากกว่า 70% ครับก็สามารถติดตามรายละเอียดกับ NF Streaming ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงก็ลื่นไหลไม่มีสะดุดแบบที่ว่าครบจบในที่เดียวและนี่ก็เป็นการอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนไทยของเราครับผมเชื่อว่าณขณะนี้กองทัพภาคที่1เนี่ยยังคงระอุดุเดือดอย่างต่อเนื่องรวมไปถึงกองทัพภาคที่2ด้วยนะครับเขมรก็หลังจากประชุม GBC นะผมคิดว่าเขมรไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะครับอาจจะระดมยิงเราอย่างหนักก็ได้อันนี้ต้องลุ้นแล้วก็ต้องติดตามกันประชุมวันพรุ่งนี้นะครับ24 ธันวาคมก็เดี๋ยวรออัปเดตความคืบหน้ากันต่อไปนะครับเอาล่ะในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามา